Trick Shot กลายเป็นคำยอดฮิตติดลมบนที่ผู้ค้นจะหาบน YouTube ไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะกีฬาบาสเกตบอลอย่าง Dude Perfect ใน YouTube ก็ผลิตคลิป Trick Shot มากมายหลายคลิปด้วยกันนะครับ รวมกันแล้วมีผู้เข้าชมมากกว่า 33 ล้านครั้งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่ Legendary Shots ก็มีคลิปมากกว่า 60 คลิป แล้วก็มีผู้ชมมากกว่า 13 ล้านครั้งครับ สัปดาห์ที่แล้วก็มีผู้ที่ทำยอดแรงแซงทางโค้งจอห์นนี่แม็กเฮนทีเขามีอาชีพเป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลครับ เขาอยู่ในตำแหน่ง quarterback trick shot ของเขาไม่ธรรมดา ดูจนจบคลิปแล้วต้องนับถือให้เป็นคนที่ขว้างบอลได้แม่นยำคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้ก็มีผู้เข้าชมมากกว่า 5 ล้านคนแล้วล่ะครับ สำหรับนักกีฬาแล้วการทำคลิปประชาสัมพันธ์โฆษณาตัวเองก็น่าจะเป็นเหมือนกับตัวช่วยในการทำให้อาชีพการงานเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เพราะว่าหลังจากที่คลิปเด่นคลิปดังแล้ว ก็มีหลายทีมนัดติดต่อขอซื้อตัวทั้งที่บางทีบางคลิปก็ต้องเสียเวลาในการถ่ายทำกันหลายเทค แต่ผลที่ได้บอกได้เลยนะครับว่าคุ้มค่ามาก แต่ว่าสำหรับคนที่ดูแล้วก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับในการที่จะชมเพื่อความบันเทิงอีกทางหนึ่งนั่นเองครับ